อ่อกับสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีตอนรับเข้าสู่ซองบาเบคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เห็นอาหารแรงให้พ่อให้แม่กินพี่น้องเอ้ยก้อยหอยแล้วก็คั่วจิรรแล้วก็ซีนมูพี่น้องเอ้ยเนาะมามากินนํากันเนาะมาเซ่บซนํากันพี่น้องเอ้ยกินข้าวนําครอบครัวพี่น้องขยันไปซับอาหารเหาพี่น้องก้อยหอยแล้วก็คั่วจิรออมซินมูพี่น้องผักกับเฮาก็มีลายแนวผักอีเลิร์ผักกาด มาโอมืดบัวมามืดเกิมาเป็ยาสู้โอบบบมาก่อนบนมืดอย่างโอบโอ้ยโอ้ยจันไย่ะจันบ้งบมาัข้างยู่ตุกตุกตกมนตก miếng mà màng vô lên <laughs> ừ. Bà... ừ, đường tích cho ừ. Xẹp <laughs> ơi em ăn uống điệu dễ điểm Đều, Mà Mẹ ông nông mới Có thể ăn bằng điểm Kèo dễ tích uống tịch Cho nó cho đau mảng mà ít บางสเจเได้อะเาเด็กได้ยัเหนียวเรไม่แกเลยอือืำงอกินก็ไ่ต้องกินห้าส่วแต่กิบนหลอดอันหมดอัน้บัวมากสินมูเก

mít cây nhầm luật

แซ่บบ่สุดยอดไปหน่อยเมียบาเบว่าสุดยอดไปหน่อยแซ่บหลายมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันเนาะมาอันนี้ก็แซ่บไปหน่อยครับอ่ะจ้า

สิมูเัยเนะาะคาร์ลอ่ะอืมอู้หู้พี่น้องเอ้ยแซ่บขนาดพี่น้องบ,บางเมียบาเบกินนี่โป้ทำลายย่อยเลยพี่น้องเอ้ยเป็นตัแซบ่แบแข่งเนาะแฮ้ย

हम्म ले बा किलो अरे

กนินข้าวบ่ลูกสบายดีนะมาสบายดีหรือเเอฟซีเบิร์ุกนกินข้าวให้เอฟซีบ้างแน่กนะินอีกอย่างใบไม้บ่อืมอืม เป็นอ mm ิเปบ้าเนาะังเปยบาาอเออเออเี <S s um, <S <S ่ยมอไปดื้ออีกเหรอะโคน่ะม่โอ้ยย่ามักลีมักล ผมกินมีอะไรบ้างมกิมกิ่เอสอกเ่อมือมเตรมเตรมไว้ปะงะดยังเพื่อนในชิ้นเดือรถเดือดปุ๊บเดี๋ยวรถยดนั่นยงมพิชเพื่อนยังร้องเลยมพิี่ปุ๊บจะอดมจะอันอันตัดเรียว่านง่ายก็บเพือนน้อยยังคุณพสิ

ไปสอดพี่น้องเอ้ยจับสอดบันไดกับโอ้โหคือกันเป็นตระย่านแถมมันเฮือนก็เฮือนไหม้พี่น้องเอ้ยเวลาสอดนี่ไหม้เบิดแหละบ่มีเฮือ์นยู่เลยพี่น้องเอ้ยนี่เนาะพี่น้องเนาะความมันแสียเบิร์ดนะพี่น้องเอ้ยบ่มียั่งเลยเนาะแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ้าวสำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงอยู่นี่เนาะเป็นไงพี่น้องเนาะ บูได้ทีเข้ามาเบิ้งแต่ต้นจนจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ซองบเบ้าเบเพื่อเป็นกำลังใจให้บเบ้าเบเหตคกีบต่อต่อ,ตอไปนะเนาะพป่นน้องเนาะ